สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้งามก็จะพาเพื่อนๆมาดูงามกินอาหารที่งามกินไม่เป็นนะคะมันก็มีหลายอย่างนะคะที่งามกินไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมแล้วก็อร่อยไหมนะคะวันนี้เรามาเริ่มกันที่ขนมปังกันค่ะ นี่นะคะก็คือหน้าตาของขนมปังที่เหมือนจะผสมธัญพืชนะคะแล้วก็เหมือนมีความเป็นกระเทียมอยู่เดี๋ยวมาดูงามกินกัน อย่างแรกเราต้องดมกันก่อนนะ มันก็โอเคนะ แต่ว่างามชอบกินแบบมีเนื้อสัตว์มากกว่า ทุกคนงามได้พาสต้ากุ้งลายเสือผัดซอสมะเขือเทศแล้วนะคะ เริ่มจากชิมเส้นก่อนนะคะเราชอบที่มันโรยชีสมากเลย อืม ร้อน กินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาอาหารที่เหลืออยู่นะคะเหลือแค่ซอสนะคะ สรุปว่า อร่อยนะคะกินได้ชอบชีส แล้วก็มันมีกุ้งด้วยงามชอบอาหารทะเลมากๆนะคะขอจบการบอกเล่าเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย